สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำซอสเทอริยากิมาฝากกันค่ะ สูตรนี้รับรองความอร่อยเลย ใครทำต้องชอบมากๆค่ะ แถมวิธีทำไม่ยาก ส่วนผสมน้อยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ ใครทานรับรองต้องติดใจแน่นอนค่ะ มาดูกันเลย โดยสูตรนี้นะคะใช้ส่วนผสมน้อยแล้วก็หาได้ง่ายตามครัวเรือนค่ะ 1 เราจะเริ่มใช้เป็นซอสถั่วเหลืองนะคะ หรือว่าเป็นโชยุค่ะ ใช้ที่ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมาก็จะเป็นมิรินนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับไก่เทริยากิค่ะ เราก็จะใช้ 4 ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สูตรที่ปริมาณเยอะขึ้น สามารถเพิ่มสัดส่วนได้เลยนะคะ แต่สัดส่วนก็คือปรับตามอัตราส่วนที่ให้ไปนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ มาเราจะใช้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลไม่ขัดสีที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็จะทำการคนผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ขิงค่ะที่ฝานสไลด์เป็นแผ่นๆเนี่ยประมาณ 4-5 สไลด์ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำขึ้นตั้งเตาเลย โดยเราจะนำไปเคี่ยวนะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลาย แล้วก็ตัวซอสเนี่ยมีความข้นโดยใช้ไฟปานกลางนะคะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งน้ำตาลละลายก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำการเคี่ยวต่ออีกเล็กน้อยค่ะ เริ่มเดือดจัดประมาณนี้นะคะ ก็เบาไฟลงเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เคี่ยวจนกระทั่งได้ความเหนียวตามที่เราต้องการค่ะ แต่ส่วนตัวก็คือจะให้เขามีความเหลวนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะนำไปทำเป็นไก่ซอสเทริยากิ เราค่อยเอาไปทำให้เขาข้นเพิ่มขึ้นตอนนั้นค่ะ นี่นะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำการกรองค่ะ ในช่วงต้นเขายังจะไม่ค่อยข้นมากนะคะ พอเขาเย็นขึ้นตัวซอสเขาก็จะมีความหนืดมากขึ้นค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้ซอสเทริยากิเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถนำไปปรุงหรือว่าราด ไก่หรือว่าปลาหรือว่าเนื้อสัตว์อื่นๆได้เหมือนกันเลยนะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็ทำเองได้ที่บ้านไม่ต้องไปซื้อเขาขวดแพงๆนะคะ เพราะว่าส่วนผสมมีแค่4อย่างเท่านั้นเองค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ